10 ธันวาคม 2475 อีกหนึ่งวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ชาติไทยที่คนไทยจะได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเลื่อมใสการปกครองระบอบประชาธิปไตยทรงตระหนักถึงการเตรียมความพร้อมของประเทศและปูพื้นฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยแก่ประชาชนชาวสยามนับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติจนกระทั่งวันที่พระองค์ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้สำเร็จราชการพระราชวังประกาศว่า
ข้าพเจ้าเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่เดิมให้แก่ราษฎรทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร
บัดนี้การเรียบเรียงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามสำเร็จสมบูรณ์และได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับถาวรเพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศตามระบอบประชาธิปไตยแก่ประชาชนชาวไทยในที่สุด